สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันพฤหัสนะคะ พฤหัสเว้นพฤหัสกับคลิปเขาบอกว่า จะเป็นคลิปที่ใช้เฉพาะไพ่ข้อความอย่างเดียวเลยนะคะ ในการเปิด แล้วเราจะเปิดไพ่ทั้งหมด 14 ใบ ของเขานะ แล้วของคุณอีกสักใบ 2 ใบ 3 ใบ แล้วแต่สถานการณ์เนาะ เราก็จะเจอกันช่วงเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ของวันพฤหัสเว้นพฤหัสเนาะ แล้วก็วันนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพลังงานในวันนี้จะเป็นรูปแบบไหนก่อนอื่นเราก็จะอ่านหน้าไพ่ให้ฟัง จากนั้นเราก็จะสวมพลังงานเขาเหมือนเป็นเขาคุยกับคุณนะคะ จะได้ไม่สับสนเนาะง่าย ๆเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของเราต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ที่กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ ก็คือคนดูทุกคนนั่นเอง ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูโฆษณาให้จนจบเพราะว่าทำคลิปรายได้มันอยู่ที่โฆษณาแล้ว ถ้าไม่มีการดูโฆษณาเลยก็ไม่มีรายได้ ดังนั้นขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือตรงนี้ ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สัปดาห์นี้คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้าง เราก็จะใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับเหมือนเดิมนะคะสำรับละ7ใบส่วนอีกสำรับหนึ่งสำหรับข้อความที่คุณจะส่งถึงเขานั่นจะใช้2ใบถึง3ใบโดยประมาณ อ้ออย่าลืมนะคะว่ามีเพลงอยู่ใต้คลิปนะ ยังไงก็ดูรายละเอียดข้างล่างนะคะแล้วก็ไปฟังกันเนาะดูเนาะ เพราะอย่างที่บอกคลิปในวันนี้ก็จะเป็นมีเพลงมีอะไรให้ฟังด้วย จะได้เข้ากันเพราะว่าเราชอบ <laughs> มาเริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา เขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันเยอะจังเลยความรู้สึกที่มันมี ไม่รู้ว่าความรู้สึกด้านไหนเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ช่วงนี้คนก็จะดูอั้นๆกันอย่างนี้แหละเพราะมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเยอะไปหมดในชีวิตใช่ไหม อ่ะเขาบอกเขามีความรู้สึกให้คนอื่น อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูว่าคนอื่นในที่นี้คือใคร โอเค เขาชอบใน ความขบขันแล้วก็มุกตลกที่คุณมีนะคะ หมายถึงชอบมากนั่นแหละ I love อ่ะ โอเค <laughs> อ่ะโอเค คนคนนี้ <laughs> เดี๋ยว มีความย้อนแย้งไอ้คนอื่นที่ว่าก็คงไม่ใช่ใครหรอกก็คงคุณนั่นแหละแค่เหมือนหลอกตัวเองไม่ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เขาพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณนะคะ แต่มันล้มเหลวมาก โอ้ยตาย มีหน้าถึงบอกว่าความรู้สึกมันเยอะ ปฏิเสธความรู้สึกตัวเอง พยายามใจแข็งว่ามันไม่จริง หลอกตัวเองว่างั้น โอเค <laughs> คุณเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มหลายๆอย่างให้ชีวิตของเขาดีขึ้นมานะคะ ความรู้สึกเลยล้วนๆคุณมีความสำคัญสำหรับเขามากๆเลย แล้วก็มีค่ามากๆด้วย อันนี้เราชอบมากเลยไพ่ใบนี้เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์หลายๆอย่างที่เรา มีคำตอบให้มันเหมือนแบบเป็นคำตอบให้เราในหลายๆด้านนั่นแหละอ่ะ นั่น เอ้า คิดถึงคุณแล้วทำให้เขายิ้มได้ตลอดเลยจ้า เราไม่ได้ใช้ไพ่อันนี้มานานมากเลยนะ ไม่รู้ทำไมถึงไม่ได้ใช้คือลืมว่างั้น อ่ะมา เดี๋ยวอันนี้อีก7ใบ โอเค เมื่อกี้เลยนะ ที่เราอัดคลิปก่อนหน้านี้คือสัปดาห์ที่แล้วนู่น เหมือนกันเป๊ะเลย ชีวิตของเขาตอนนี้เขารู้สึกว่ามันพังมาก แล้วก็น่าเบื่อ เบื่อกันทั้งนั้นแล้วก็เบื่อเหมือนกัน คุณยังรู้สึกเหมือนที่คุณเคยรู้สึกกับเขาหรือเปล่าคะ หรือว่าเขาพลาดโอกาสดีๆนั้นไปแล้ว คุณขามันเหมือนต่อเนื่องกันเลยอ่ะ 3 คลิปเนี่ย เขาบอกว่าตัวเขาเองนะคะ เขาผลักคุณออกไปจากชีวิตเขาเพราะเขาคิดว่าเขาจะทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเจ็บ โดยที่ตัวเขาเองอ่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะว่าตัวเขาก็พังตอนเนี้ย คนพังๆคนหนึ่งที่พยายามผลักดันคนหนึ่งออกไปเพื่อที่ไม่ทำให้เจ็บนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังโฟกัสที่เงินแล้วก็ความมั่นคงของชีวิต โอ้ยโควิดเนาะเป็นกันพังมันพังพินาศไปหมดละอะส่วนมากอะ ตัวเขายังไม่ค่อยพร้อมสำหรับอะไรที่มันจริงจังขนาดนี้เลย เงินก็ไม่ค่อยมีด้วยท่าทางงานการด้วยเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้เป็นเรื่องจริงๆจังๆที่ อารมณ์เหมือนคุณก็ไม่ได้มาเล่นๆเขาก็ไม่ได้มาเล่นๆนั่นแหละเขารู้ มันเป็นสิ่งจริงๆที่มันจะสามารถไปต่อได้ยาวๆนั่นเอง โอเค <laughs> ขนาดชีวิตพังนะคะ ก็ยังแอบหึงหวงอยู่ เขาบอกว่าความคิดที่ว่าคุณไปลงเอยกับคนอื่นนี่นะ มันทำให้เขาบ้าเลยล่ะ โอ้โห สติแตกเลยจ้า ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าก็ไม่อยากให้คุณไปอยู่กับคนอื่นนั่นแหละ อันนี้เลยเราก็เลยเข้าใจว่าทำไมก็ถึงบอกคุณว่าเขามีความรู้สึกให้คนอื่นไปแล้ว นั่นมันเป็นเพราะว่าอีโก้ค่ะ อีโก้ล้วนๆเลย ไม่ได้เกิดอย่างอื่นเลย คือแค่ไม่อยากยอมรับมันเพราะว่าคิดเยอะแค่นั้นเอง โอเคนะ ณ ตอนนี้เราก็จะขออนุญาตสวมวิญญาณเป็นเขาในการสื่อสารกับคุณเลยนะคะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ มาเริ่มกันเลย เราอยากจะบอกเธอว่าไอ้ความรู้สึกทั้งหมดที่เรามีอ่ะ มันแน่นเราไปหมดเลย มันแน่นมันเยอะจนเรารู้สึกว่าบางครั้งเราจะต้องปฏิเสธสิ่งที่เรารู้สึกบ้าง เปลี่ยนจากความรู้สึกเป็นความคิดบ้างว่าเฮ้ย เราน่าจะต้องบอกตัวเองว่าเรามีใจให้คนอื่นแล้ว ซึ่งไม่ใช่เธอ มันจะได้ทำให้เราอยู่ใช้ชีวิตของเราง่ายขึ้นไปอีก เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะ เราก็จะมานั่งคิดว่าเธอจะไปนู่นไปนี่กับคนนู้นคนนี้ไหม ด้วยความที่ว่าตัวเราเองเราก็ไม่พร้อม เราก็กลัวว่าเธอจะไปเจอคนที่ดีกว่าเรา กลัวว่าความรู้สึกที่ครั้งหนึ่งที่เธอมีให้เรามันจะไม่เหลือ แล้วเธอก็จะ move on ไปกับคนใหม่ๆ ที่เธอเห็นว่าเขาดีกว่าเรานั่นแหละ มันก็เลยทำให้เราสติแตก ดังนั้นการที่เราจะบอกตัวเองว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอเลย แล้วเรามีความรู้สึกให้กับคนอื่น มันจะเป็นการง่ายกว่าสำหรับเราที่จะใช้ชีวิตของเราต่อไป เราอะรักในเสียงหัวเราะของเธอนะ เราว่าเธอเวลาเธอเล่นทำอะไรบ้าๆบอๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลกตลกมันน่ารักดี มุกตลกหรืออะไรต่างๆที่เธอใช้ที่เธอคุยกับเราอะมันทำให้เรารู้สึกสนุก แล้วเราก็ชอบมันเพราะมันทำให้เธอรู้สึกมีเสน่ห์ทำให้เธอดูมีเสน่ห์มากๆ เราพยายามเลิกคิดถึงเธอ แต่มันไม่สำเร็จเพราะว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในตัวเธอที่มันทำให้ไอ้ความคิดตรงนี้มันไม่สำเร็จ ความคิดที่ว่าอยากจะเลิกคิดถึงเธอ แล้วก็โกหกตัวเองว่ารักคนอื่น เธอเข้าใจเราใช่ไหม มันไม่สำเร็จเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เธอตอบโจทย์ในหลายๆด้านของเราหมดเลย เธอคือคนที่เข้ามาแล้วมาเติมเต็มส่วนที่เราต้องการมาตลอดในหลายๆอย่าง เราต้องการผู้ชายแบบนี้ผู้หญิงแบบนี้ แล้วเธอก็เป็นแบบที่เราต้องการ มันเหมือน checklist มันผ่านเยอะมากๆ ดังนั้นเราอยากจะให้เธอรู้ตัวไว้อย่างหนึ่งว่า ถึงแม้เราจะผลักดันเธอออกจากชีวิตของเรา มันไม่ได้หมายความว่าเธอไม่ได้มีความสำคัญกับเรา แล้วก็ไม่ได้มีค่ากับเรา แต่ในทางตรงกันข้ามกัน เธอมีค่ามากๆ แล้วเธอก็เป็นคนที่มีความสำคัญมากๆสำหรับเรา เราถึงได้ผลักดันเธอออกไป เพราะเรากลัวว่าเราจะทำให้เธอผิดหวัง แล้วก็ทำให้เธอเจ็บโดยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ พอชีวิตของเราตอนนี้เรารู้สึกว่ามันพังมากๆ มันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกเบื่อ พอความเบื่อมันเกิดขึ้นเราก็ไม่อยากให้ความเบื่อตรงเนี้ยไปทำร้ายเธอโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ว่าการที่มานั่งคิดถึงว่าเธอเป็นยังไง เธอยิ้มให้เรา เธออะไรแบบเนี้ย มันทำให้เรายิ้มได้ด้วยนะ อย่างน้อยๆเลยอ่ะ ถึงแม้เราจะอยู่ห่างกันไม่ได้คุยกัน แต่ความรู้สึกเวลาที่เรานึกถึงเธอมันก็ทำให้เรายิ้มได้เช่นเดียวกัน เราก็อยากจะรู้อยู่เรื่องหนึ่งว่า ตอนนี้เธอยังรู้สึกเหมือนกับที่เราเหมือนที่เธอเคยรู้สึกกับเราไหม หรือว่าเราพลาดโอกาสดีๆที่จะมีเธอไปแล้ว เราผลักดันเธอออกไปอ่ะก็อย่างที่เราบอกนั่นแหละว่าความพังในชีวิตของเราในตอนเนี้ย มันทำให้เราเบื่อหน่ายจนกระทั่งเรารู้สึกว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเราจะทำร้ายเธอโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เราพยายามโฟกัสที่เรื่องเงินแล้วก็การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองในช่วงนี้ เพราะ การงานการเงินมันไม่โอเคจริงๆชีวิตเรามันไม่ดีจริงๆในช่วงนี้มันแย่มากๆเลย แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมสำหรับอะไรที่มันจริงจังขนาดนี้หรอกเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะ offer เธอได้เลยความมั่นคงในชีวิตเราก็ไม่มีแต่เราก็ไม่ได้มาเล่นๆกับเธอนะเราไม่ได้มาคิดแค่เล่นๆเลยเราจริงจังกับเธอมาโดยตลอดแต่ความไม่พร้อมนั่นแหละมันทำให้เราต้องถอยออกมาก่อน แล้วสุดท้ายอ่ะความคิดเราก็มันก็มาจบลงที่ว่าโอเคนะในเมื่อเราไม่พร้อมถ้าเธอได้ไปเจอคนที่ดีกว่าเราและดีกว่าเรามากๆจริงๆดูแลเธอได้ มันจะเป็นยังไงต่อสุดท้ายมันทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเราสติแตก เราก็เลยพยายามไม่คิดถึงมันซะดีกว่าแล้วก็ย้อนกลับไปตรงที่เดิมเลยว่าโอเคงั้นเราก็โกหกตัวเองต่อว่าเรารักคนอื่นมันจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเราเองด้วย แต่มันก็เป็นความทรมานที่เราได้รับนะเพราะการที่นึกภาพเธออยู่กับคนอื่นๆน่ะมันเป็นอะไรที่มันเจ็บมากๆเพราะเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันก็จะเป็นการเห็นแก่ตัวจนเกินไปถ้าเราจะเก็บเธอไว้ทั้งๆที่เราก็ไม่พร้อม นั่นแหละมันก็คือเหตุผลที่เราต้องผลักเธอออกไปจากชีวิตของเราก่อนเพื่อที่ เธอก็จะได้มีโอกาสได้เจอคนที่ดีกว่าเราและตัวเราเองก็จะได้มีโอกาสไปทำชีวิตให้มันดีขึ้นเผื่อว่าวันหนึ่งเธอยังไม่ได้เปลี่ยนใจไปมีใครเธอยังรักเราอยู่เธอยังมีความรู้สึกให้เราอยู่ เราก็จะได้มีเรื่องดีๆมา offer เธอได้บ้างจะได้มีข้อเสนอดีๆในการดูแลเธอแล้วก็คบกันไปเรื่อยๆยาวๆนะ โอ้ยทำไมมันลำบากจังเนาะความรักช่วงนี้ <laughs> ทรมานจังเลย เราขออนุญาตพูดตรงๆนะคะเราไม่มีปัญหาเรื่องใดๆแบบนี้เลยแต่เรามีปัญหาเรื่องร่างกายแท้ๆเพราะเรายังเดินไม่ได้นั่นแหละคือปัญหาเดียวที่เรามีเราก็ผลักคนที่เราชอบออกไปเหมือนกันนะเพราะเรายังไม่พร้อมเขาก็คงอยากจะได้แฟนที่เดินได้ปกติเหมือนคนทั่วไปไปเดินห้างก็เข้าห้องน้ำปกติแต่ทุกวันนี้ถ้าเราออกไปเดินห้างได้ถ้ามันไม่ล็อกดาวน์นะเราก็ต้องไปเข้าห้องน้ำคนพิการเราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกอายนึกออกไหมเอ่ยไม่อยากเป็นภาระเขาก็ผลักออกไปดังนั้นเราเข้าใจความรู้สึกเขาดีนะว่าเฮ้ย ไอความหึงหวงบ้าบอนี่คือมันเป็นพลังเหมือนไฟลุกอะ่ะเพราะเราก็จินตนาการเหมือนกันตอนที่เราป่วย นอนอยู่บนเตียงพยาบาลแบบคิดเลย ฮือถ้าเขาไปมีคนอื่นนะแข็งแรงกว่าเรา มันจะเป็นยังไง แล้วก็สติแตกคุณ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจความเป็นเขานะ ว่ามันลำบากจริงๆในการที่แบบเฮ้ยเราก็อยากให้เขาได้คนดีๆนั่นแหละ แต่คนดีๆที่เราอยากให้เขาได้คือหมายถึงเราเองที่มันดีกว่านี้ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ก็นะ เราก็ไม่บังคับให้ใครรอใครก็เอาตามที่คุณสะดวกใจนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวมาดูข้อความที่เขาอยากจะคุณอยากจะบอกไปถึงเขาบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เราอะนะอธิษฐานทุกคลิปเลยที่เราทำแบบนี้ว่าขอให้ข้อความที่เราเปิดออกมาน่ะส่งพลังงานดีๆจากทุกคนที่มาดูให้ไปถึงคนคนนั้นได้จริงๆเนาะ โอเค <laughs> มาเข้าเรื่องกันก็ค่อนข้างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน คุณก็บอกเขาไปว่าตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้มองหาอะไรที่มันไม่พร้อมแบบนี้เหมือนกัน แต่ความรู้สึกมันมา คุณก็ต้องยอมรับมัน แล้วคุณก็ไม่ได้วิ่งหนีมันไปไหน คุณคิดว่าการที่ยอมรับในความเป็นไปอ่ะดีกว่าการวิ่งหนี เป็นผู้ใหญ่มากดีค่ะ พอเขาไม่กล้า เราก็ขี้ขลาดเหมือนกันนะ เราพูดเลย เราก็ผลักดันก็ไปไปไป อะไรประมาณนี้ อ่ะแล้วคุณก็บอกเขาว่าตอนนี้คุณไม่ค่อยได้รับพลังงานเขาสักเท่าไหร่นักยังไม่ค่อยรู้สึกมากมาย แต่ที่สำคัญเวลาที่คุณได้รับพลังงานจากเขามันเยอะมาก คือมันเยอะมันปั้งมาเลยเหมือนรถชน เหมือนชนแล้วหนีปั้งแล้วหายไป แล้วทีนี้มันก็ทำให้คุณรู้สึกคิดถึงเขามากๆ แล้วก็เจ็บมากๆ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างคิดว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้คู่กรณีของคุณนี่นะคะ ที่เขาบอกเขารักคนอื่นแล้วอ่ะคือเขาพยายามหลอกตัวเองโดยการตัดพลังงานของเขาออกจากคุณ ดังนั้นก็ไม่แปลกถ้าคุณจะไม่ได้รับพลังงานจากเขาเพราะเขาพยายามอยู่ แต่พอมันมาเท่านั้นแหละคือมันมาเยอะเลยเขาก็เหมือนกันที่อย่างที่เขาบอก มันล้นมาก เราเข้าใจนะคำว่าล้นมันคืออะไรมันคืออย่างนี้แหละเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะไปเจออะไรมานะขอให้ผ่านอุปสรรคไปได้ ตอนนี้ท้ายคลิปเราพูดอย่างนี้หมดเลยเพราะว่า ไพ่ออกมา ไม่ว่าจะพลังงานแตกต่างกันแค่ไหนก็ตามสุดท้ายก็มาจบอยู่ตรงที่ชีวิตแต่ละคนมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในช่วงนี้ ดังนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวข้ามความลำบากตรงนี้ไปให้ได้นะคะ สู้ไปด้วยกันสู้ๆเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็กดติดตาม ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ สั่นกระดิ่งรอด้วยเวลาเราอัปโหลดคลิปก็จะได้รู้กันเนาะโอเค วันนี้ก็แค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย